แล้วผักอะไรสวยที่สุด
ภัคจีรา
หวานจนเพื่อนหมั่นไส้ เปิดคลิปโอ๋ ภัคจีราถูกแฟนหนุ่มรุ่นน้องถามคำถามนี้ กำลังอินเลิฟสุดๆไปเลยช่วงนี้สำหรับคุณแม่ลูกหนึ่งอารมณ์ดี อย่างโอ๋ ภัคจีรา หลังเปิดตัวหวานใจหนุ่มรุ่นน้องเบียร์ สรณัฐ หนุ่มหล่อโปรไฟล์ดี ดีกรีทนายความ เรียกว่าตอนนี้เห็นคู่นี้ติดกันมากเลยจริงๆ เพราะทุกครั้งที่โอ๋ ภัคจีราเข้าแก๊งกับเพื่อนๆ ก็จะมีหนุ่มเบียร์มาคอยดูแลเอาใจใส่ไม่ห่าง ตามมาสังสรรค์ด้วยและโมเมนต์หวานๆล่าสุดที่กีต้าร์สิริพัฒน์เพื่อนซี้ของโอ๋ ภัคจีราได้โพสต์ลงใน TikTok ซึ่งกีต้าร์ที่บอกว่าก็ว่าจะหยุดแซวเพื่อนแล้วนะ แต่คำถามสุดท้ายมันน่าหมั่นไส้ที่สุด และได้เขียนแคปชั่นเอาไว้ว่า อดไม่ได้จริงๆ ช่วงนี้เพื่อนโชว์ของมากค่ะ หวานสุดอะไรสุดจ้าช่วงนี้ โดยเฉพาะเบียร์ที่ดูคลั่งรักโอ๋ ภัคจีราเอามากๆ
ผักกระเฉดภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรรู้ไหม อะไร ผักบุ้งภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไร
ผักบุ้ง
แล้วผักอะไรสวยที่สุด
ภัคจีรา